สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับมีอะไรบ้างนี่ dog สุนัขเอ้ยสุนัขมีสองตัว อ่าอ่า one two three let's go อ๋อ นี่ buffalo buffalo อืม ครับลูกอ่ะ เออ นี่อันนี้ triceratops นี่ elephant buffalo ก็หนึ่ง อืม อืม อันนี้ก็เรียกว่าอะไรครับ อันนี้คือตัวอะไร zebra นี่ dog สุนัข อืม อืม เออนี่อ่ะตัวอะไรต่อ ไดโนเสาร์ อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อืม อืม อ่ะตัวไหนอีก กอริลลา อืม อ่า อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ปลาฉลเอ้ยปลาโลมาเอ้ยหรือปลาปลาฉลาม อืม อ่ะชนกัน อ่าโอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย